อาการอยู่รอดปลอดภัยของลูกของหลานของเฮา
ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นะครับ แม้แต่โรงเรียนสถานการศึกษาสถานการศึกษาเนี่ย
เคนวัวงาม เนาะครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งงานฉลองอัฐิเนาะครับผม
นะครับก็ยัง บางมือก็ได้เรียนบางมือก็บ่ได้ไปเรียนนะครับก็เพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองมันบังคับ
ในยุคโควิดเนาะครับ ซึ่งก็
นะครับ กินเหล้าแก้วเดียวกันเนี่ยเพิ่นก็ห้ามห้ามที่สุด
อันนี้เพิ่นก็จัดตามสถานการณ์เนาะครับพี่น้องมาพอมาโม่
นะครับกินน้ำแก้วเดียวกันเพิ่นก็ห้าม
ก็คือห่อใส่ถุงให้เนาะครับผมให้เอาใส่ถุงใส่พกให้
แต่ก่อนเนี่ยเราขวดเดียวนี่ยายไปถึงหอดเก้าคนสิบคนแก้วเดียวกันเนาะแก้วเดียวกัน
บ่ให้นั่งกินเนาะครับผม
ตกมาปีนี้สมัยเดียวนี้นี่กะ แม้แต่ แก้วเดียวกันเพิ่นก็บ่ให้กินน้ำร่วมกันเนาะกินน้ำร่วมกัน กินเบียร์กินเหล้าก็ควรจะระมัดระวังบ่ฮู้ว่า เศษไส้มหันตัวนี้มันจะมานำผู้ใด นะครับมันจะมานำผู้ใดนะครับโดยเฉพาะท่านที่บ่ได้ฉีดวัคซีนนี่ห้ามเลยนะครับห้ามเข้ามาในลานบุญแห่งนี้
อันนี้ก่อนสิเข้ามาก็มีการตรวจเนาะครับผม
นะครับความเพราะยังเพราะว่า คำสั่งจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคำสั่งจากท่านในอำเภอ เออถ้าผู้ใดบ่ฉีดวัคซีนแม้แต่เซเว่น
ครับอสมเพิ่นแดดครับเพิ่นย้ายหม้อง
นะครับก็ห้ามเข้าขึ้นรถขึ้นล่าเขาก็ห้ามห้ามมีการ
อันนี้ก่อนสิเข้างานเนาะครับผมก็ ต้องผ่าน
เสพห้ามมีการ ประพฤติร่วมนะครับประพฤติร่วมสิ่งที่เพิ่นหวงห้ามเนาะ
อสม สาวสวยของเราเนาะครับ จั่งไปได้
มีโรงหนังโรงละครมีหมอหลอกหมอลำนี่เพิ่นก็ เพิ่นก็ห้ามนะครับเพราะนั่น สถานการณ์เฮาตกอยู่ในแบบนี้เฮาก็ต้องอยู่แบบนี้ล่ะเนาะเออยิ่งปีนี้นะครับ ทราบเขาว่ารัฐบาลก็เปิด เปิดให้พี่น้องลูกหลาน ทุกคนสวัสดีอาจารย์ ขอบคุณหลายๆยังเป็นห่วงญาติธรรมทั้งหลายอยู่เนาะได้มาร่วมบุญได้มาร่วม โมทนาบุญร่วมกันเนาะก็เป็นสายเยื่อสายใย อันนี้เลยจะเป็นการติดตัวติดใจติดกายติดชาติ
ครับ
วัดกำวัฒนาของกำเนิดก็จะ
วันนี้เป็น
เกี่ยวพันกันไปเหมือนเชือกที่
เฮ็ดบุญเนาะครับ
อ่าสามเกลียวอ่าสาม
เป็นงานฉลองอัฐิ
อ่าสามเส้นนะครับร่วมมาเกี่ยวกลมเกี่ยวกันให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนาะมันก็เลยทำให้เชือกนี่มัน
หาคุณพ่อสารเนาะครับผม
นะครับจิตใจเฮาก็คือกันสายหยาดสายใยสายหยาดที่ทำเนี่ย
คุณพ่อสารจันทร์แก้วเนาะครับ
นะครับก็จะทำให้เฮาเนี่ยไปเกิดหอมชาติ
ถึงเพิ่นได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้วล่ะ
นะครับเก็บดอกไม้หอมเกาะเก็บดอกงอกหอมต้นเคยสร้างก่อ
ก็ เป็นการบวช
ต่อกันมานะครับก็จะกลายเป็นญาติธรรม
เนาะครับ สองนาคเนาะครับผม
ญาติธรรมเนี่ยก็เฮาเคยได้รับฟังนำกัน
แต่ว่าบวชไปแล้วเนาะครับบวชแต่วันที่สิบเอ็ดเนาะครับผม
นะครับบ่ว่าจะเป็นทางด้านใดก็แล้วแต่ในด้านสังคม
ไปแล้วเนาะครับ
นะครับเขาก็จะเกี่ยวพันกันไปตลอดนะครับนี่คือ ลักษณะของการทำบุญ
บรรยากาศในงานเนาะครับผม
นะครับก็ให้เกิดสายเยื่อสายใย นะครับก็ให้เกิดสายญาติธรรมฝังจิตฝังใจไปตลอดเนาะเอาเชิญชวนพี่น้องที่เคารพทุกคน
ซึ่งก็จัดตามสถานการณ์เนาะครับบ่มี บ่ได้นั่งกินเนาะครับก็คือห่อให้พี่น้องกลับบ้านไปกินอยู่บ้านอยู่เรือน
นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ คุณแม่รักจันแก้วเนาะ
เว้นระยะห่างเนาะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องบุญเรื่องกุศลนะครับปีกายนี่ก็ให้จนบ่มีน้ำตาเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะบ่ได้เฮ็ดหาพ่อใหญ่ เออพ่อใหญ่ก็มาเข้าฝันอยู่ตลอดว่ายามใดยามใดเออ ไกลไปไกลมายามใดสิเฮ็ดให้ข่อยเออ อันนี้เป็นความจริงเนาะเพิ่นก็ไปเว้าไว้แต่ผมฟังมันอันนี้เป็นความฝันที่เป็นจริง เนาะปีใดสิได้เฮ็ดให้ข่อยเออ เพิ่นก็มาจอบมาคอยนะครับมาจอบมาคอยอยู่จังซั่นล่ะ
ตอนนี้ สามเวลาสามสี่โมงนะครับผมก็สิมี
ก็เลยเอาเป็นจังไดเป็นกัน
ตอนเพลนะครับสิมี
เออหาแขกหาพี่น้องเฮาจัก
พระมาเทศน์อานิสงส์นะครับผม
อ่า บ่ถึงร้อยก็ให้มันถึงสี่ห้าสิบ
ตามกำหนดการ
เนาะ เอออันนี้ทางอำเภอเพิ่นก็ให้อยู่ถ้าตกอยู่ใน อ่าสถานการณ์แบบนี้ก็ให้ควรระมัดระวังกันเอานะครับบ่ให้มีมหรสพบ่ให้มีการ กินเหล้าเมายากินแล้วร้องเพลงกินเหล้าแก้วเดียวกันนี่อย่างเป็นเรื่องนี้เนาะก็ระมัดระวังกันเอาเข้าๆกันไปอันนี้กินบ่ห้าม นะครับกินบ่ห้ามเนาะเออกินบ่ห้ามแต่ว่าขอให้รู้จักกิน
มีมะยงชิดมา ให้พี่น้องนำครับ
รู้จัก ฟังหมู่ฟังพวกแน่ฟังสถานการณ์บ้านเมืองแน่ นะครับบ่แม่นเฮาสิไปตามอำเภอใจเนาะ
มามากหน้าหลายตาเนาะครับแต่ว่าพี่น้องบ่นั่งจักคนเนาะครับ
เอออันนี้ก็ขอโอกาสขอบคุณที่พี่น้องได้มาร่วมโมทนาบุญนะครับอยู่ในลานบุญแห่งนี้นะครับก็ถือโอกาส
เพิ่นเฮ็ดตามมาตรการ
ขอบคุณอย่างเหลือหลายเนาะขอบคุณหลายๆ นะครับกำหนดการก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะ ในช่วงเช้านี้ก็เป็นการ ต้อนรับขับสู่พี่น้องทุกคนที่ได้ มาร่วมโมทนาบุญร่วมกันเนาะเออมาร่วมโมทนาบุญร่วมกัน ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่ได้นั่งกินข้าวกินปลาน้ำกันแต่เฮาก็ภาคภูมิใจนะครับภาคภูมิใจในการ ที่เฮาได้ร่วมกันแล้วครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสอง
คุณพ่อโฆษกนะครับผม
นะครับมีนาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ซึ่งเป็นเจ้าภาพพร้อมนะครับ
เราถึงแม้ว่าบ่ได้กินข้าวร่วมกันอันนี้เฮาก็บ่ได้เสียใจจักหน่อยเดียวเนาะพี่น้องเคยไปงานเจกบอเออ น้ำแก้วเดียวเฮาก็ไปริมกินเองเออ ข้าวชามเดียวเฮาก็ไปตักกินเอง เนาะในงานเจกเพิ่นว่าเฮาก็ดีใจเฮาก็ดีใจเมื่อได้กินได้ไป อ่าการไปมาหาสู่กันนี่ก็เป็นสายญาติของเฮา ไข่ๆกับมันบ่ขาดบ่เขินบ่เกินเนาะได้ไปร่วมกันเนาะอ่าอยู่ยโสธร อยู่ร้อยเอ็ดสารคามไปบ่ได้ไปบ่ถึง เฮาก็ฝากไปทางบุรุษไปรษณีย์ฝากไปทางเคอรี่ในการทำบุญเนาะเฮาไปบ่ได้เนื่องจากการเดินทางเขาก็ห้ามเดินทางการ
ว่า เป็นบรรยากาศทางในครัวนะครับผม <laughs> เคนวัวงาม
ไปร่วมเนี่ยเขาก็ห้ามอีกนะครับเขาก็เลยจำเป็นต้องฝากไปทาง
ช่องเคนวัวงามครับผม กับติดตามเด้อ
ไปรษณีย์ฝากไปทางเคอรี่ โอนเข้าบัญชีก็มี
เวลาแซ่บเบอร์ก็มาครับผม
นะครับนี่คือการแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจให้กับพี่น้องท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย
กำลังกินข้าวกินน้ำกัน
ให้ได้ระลึกถึง
แซ่บหลาย
คุณบิดรมารดานึกถึงคุณดีคุณคุณงามนะครับนึกถึงคุณดีความงามนึกถึงประเพณี
ครับผมเป็นบรรยากาศใน
นึกถึงสายญาติสายใยของเฮา
ทางครัวเนาะครับผม
เนาะเออที่จะให้มันอยู่รอดปลอดภัยสู่ผู้ทุกคนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีเนาะเออเป็นการดี
ครับมีอยู่ครับ
นะครับพี่น้องก็อย่าลืมเด้อมื้อนี้ก็เป็นการ
เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง
อ่ามีอยู่สองสามรายการเนาะ อ่ารายการแรกนี่ก็แต่ก่อนก็เทศ
อันนี้เป็นแผนกเพิ่นตักกับข้าวกับน้ำให้พี่น้องเนาะครับผม
หลังเพลนะครับหลัง
ตักตักใส่ถุง
ฉันมัตตกภัตตาหาร เมื่อนี้สามธรรมะเออ
ห่อให้พี่น้องไปบ้าน
ธรรมะเท่านี้ก็จะได้ เปิดในเวลาสามโมงนะครับจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาเป็นการเทศฉลองอานิสงส์นอกเทศก่อนเพลเราง่ายๆนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะได้ถวายพระเพลถวายมัตตภัตตาหาร
สวยคนสวยโพธาราม
นะครับร่วมกันนอก
บ่มือนี่บ่ได้บ่ได้มือนี่บ่ผ่านสายตา
เออถวายมัตตภัตตาหาร
มือนี่บ่ผ่านสายตาสูตรคนสวยบ่ผ่านสายตา
ถวายจตุปัจจัยพระสงฆ์อนุโมทนาก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีในภาคเที่ยง
เออบ่ผ่านสายตามือนี่บ่สูตรเหมือนเมื่อวาน
ภาคเช้า
อือโธ่เฮ็ดหยังนี่ครับเนี่ย
นะครับ ภาคค่ำลงมาก็จะมีการจัด
คนสวยโพธาราม
คนลาบ
เนินพระพุทธคุณพระพุทธมนต์เย็น
คนลาบบ่โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้
ท่านได้ใส่เลือด
นั่นเองเนาะ
บ่
สวดพุทธคุณสวดมนต์เย็น
โอ้ยแต่ว่าทันได้ใส่เลือดก็เป็นตาแซ่บแล้วล่ะนี่
ร่วมกันอีก
รอสักครู่
เบิ่งเครื่อง
เนาะเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่เมืองของเฮา นะครับนี่คือพิธีการ
นี่ครับแม่ครัวของเราครับผม คนลาบเพิ่นว่า
กำหนดการในมือนี้นะครับกำหนดการในมือนี้นะครับเพราะนั้นพี่น้อง
อันนี้ทางด้านครัวเด้อครับนี่ ทางด้านแผนกปรุงอาหารครับ
ก็ มาในตอนเช้านี่ก็ถือว่า โชคดีนะครับบางคน พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อตู่แม่ตาพ่อยายเออกูจะไปตอน สองโมงสามโมงดอกกูจะไปฟังเทศนำ
ซอยกัน
นะครับแต่ว่าคันว่าหลังเทศนี่เสียใจ <laughs> เสียใจได้บ่ได้ฟังขยายในการแสดงพระธรรมเทศนาเนาะ
ยอด
เมื่อสักครู่นี้ท่านก็จะเดินทางมาสามสองโมงครึ่ง
อร่อยอร่อยนะครับอร่อย
สองโมงคงหรือคือล่อหมุน
อืม
มาถึงปีก็ว่าเกินสามโมงนะครับก็มีการไหว้พระรับศีลแล้วก็จะ
ยังว่าให้ตาอุ้ยมาเฮ็ดให้เพิ่น
ใส่เลือดหรือเปล่าครับเนี่ย
อาราธนาธรรม
ใส่แล้วนี่ใส่
โอ้สีสันสวยเลยครับบัด
พระสงฆ์ก่อน
สีมาสวยงาม
น่ากินเลย
จะขึ้น
จังเลย
ธรรมะทันที
ซีมคำไม่ใหญ่เด้อเด้อบัดนี้
นะครับเพราะนั้นมื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีโอกาสงามของพี่น้องท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายหน่อยมันจะได้มีโอกาส
ยอด
มาร่วม สดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนาในการเทศอานิสงส์นอก
จำได้ว่าได้ละ ป้าอ่ะ
ปีหนึ่ง นะครับเราได้มีโอกาสฟังธรรมครั้งหนึ่งนี่ก็ยังดีนะครับครั้งหนึ่งก็ยังดีเพื่อที่จะกัดเกลา จิตใจของเฮาให้ ขาวสะอาดให้รู้แจ้งเห็นจริงเนาะเพิ่นว่าการสดับรับฟังเนี่ย เมื่อฟังบ่เข้าใจ นะครับสิ่งใดที่บ่เข้าใจเพิ่นก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมนะครับทักถาม
วันโตวันโต
ให้เข้าใจการรับฟังก็ต้องฟังให้เข้าใจ เพราะมันฟังซื่อๆจิตใจของเฮาก็ต้องระลึกถึงในการเพิ่นเทศน์เพิ่นเทศน์เรื่องใดเพิ่นเว้าเรื่องใดจิตใจเฮาก็ต้องฝักใฝ่อยู่ใน การเทศน์นะครับ เพราะนั้นถ้าเฮารับฟังจิตใจของเฮาก็ไปไฮ่ไปนาจิตใจของเฮาฟุ้งซ่าน มันก็บ่เกิดประโยชน์ในการรับฟัง นะครับเปรียบเสมือนก็คือครูสอนเฮา
ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศในครัวเนาะครับผม
ครูสอนเนี่ย จิตใจก็บ่ไปนำครู บ่นึกถึงเรื่องถึงเล่าครูสอนเรื่องใด อันนี้ก็คือกัน การแสดงพระธรรมเทศนาจิตใจเฮาจะต้องดีจะต้องงาม เออจิตใจเฮาก็ต้องตรง นะครับจะต้องตรง นะครับคนถึงว่า อ่าธูปเทียนเทียนเล่มหนึ่งเทียนสองเล่มธูปสามเล่มเป็นหมายถึงอีหยัง นะครับเพราะนั้นบริท่านก็จะมา อ่าสะกิดจิตใจ แต่เกาจิตจิตใจของพี่น้องได้ระลึกถึงว่าเทียนสองเล่มหมายถึงอีหยังเทียนธูปสามดอกหมายถึงอีหยัง เออเขาจะได้รับฟังกัน มันดูดีเป็นโอกาสดีของญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายนะครับที่จะได้รับฟังนะครับ
แผนก แผนกเครื่องเสียงกับของโกวุฒซาวครับผม
อ่าปีหนึ่งเขาได้รับฟังการแสดงพระสัทธรรมเทศนาครั้งหนึ่งก็เปรียบเสมือนที่เขาได้ อ่าชำระจิตใจนะครับระลึกถึงคุณงามความดีว่าคุณบิดรมารดาของเขาเป็นจังไดนะครับเลี้ยงเขามาผ้าเขาใหญ่เนี่ย นะครับมันเป็นจังได นะครับเพื่อคนจะเลี้ยงเขาใหญ่อยู่ในท้องหนึ่งจักเดือนเก้าเดือน เนาะเก้าเดือน เก้าเดือนท่าน พระอาจารย์คนก็เคยเทศอยู่ว่า อยู่ในท้องตั้งเก้าเดือน พี่น้องก็ลองพิจารณา
ครับสำหรับวันนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศในงานฉลองอัฐิเนาะครับผม
ตักทรายนะครับตักทรายอยู่ใน
ในยุค
ทรายเนี่ย
โควิดเนาะครับ
ใส่ใส่ถุงยางใส่ถุงยางมันเก้าเดือน
ครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับผม
มือละกำมือละกำเนี่ย เนาะ เพื่อว่าฮอดเก้าเดือนเนี่ยมันสิได้จักกิโล
กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ
เอาอยู่ในท้องแม่เนี่ย
ให้กับเคนงัวงามเนาะครับผมเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อไป
นะครับลองเฮ็ดเบิ่งเนาะแม่สิหนักหน่วงท้องส่ำใด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เออแม่สิหนักหน่วงท้องส่ำใด